ของมาส่งค่ะ
ออกจากห้องพระ
เอามีดมาด้วยค่ะ
ออกจากห้องพระไปสิ
ลูกสาวล่ะขอแบ่งมังคุดที่พี่หนึ่งส่งให้หน่อยนะแม่
ขอเอาเดี๋ยวแม่ให้ลังนึง
ไม่แกบอกแกเอานิดเดียวแกกินคนเดียว
โอ้ลังนึงแม่จะให้ลังนึง
แม่ไม่หยิบถุงเธอเหอะ
หึ
ป๊าด
แม่จะแบ่งให้ลังนึง
ไม่เป็นไรแกเอานิดเดียวแกไม่เอาหมดหรอก
นี่ เอาถุงมาด่านนี่
ใช่
โอ้
ป๊าด <laughs> บอกขอแค่ถุงเดียวพอแกกินไม่เยอะแกกินคนเดียว
อืมหวานก็ไม่ชอบหวานก็กินไม่เป็น
อืม ป๊าด
หวานหมูแหละสิท่าที่นี่
เออสามลังเอง
<laughs> แม่รวดเร็วทันใจ
สดเนาะแม่เนาะคือสดแท้
ใช่รวดเร็วทันใจจริงๆ อื
อือหือ
ม น่ารักแต่แท้ลูกหนึ่งเอ้ยส่งแต่ของมาให้แม่กินเนาะ
โอ
ว้ายอย่างสวย
้ย โอ้โห
อืม อืม
แม่ลองเฉือนดูสักลูกหนึ่งได้ไหมหนูว่าอยากเห็นเลยอะ
เขียนได้ ได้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 
หลายคนก็น่าจะอยากเห็นเพราะว่าเนี่ยส่งไปรอบที่สามใช่ไหมแม่
ใช่เนาะ
รอบที่สามรอบแรกไปพร้อมกันรอบที่สองมาอีกรอบนึงแล้วรอบเนี้ยรอบที่สาม
รอบที่สาม โอ้โห เดี๋ยวใส่ดูด้วยสวยขนาดไหน ว้า
โอ้โหสวยมาก
ย สวยมากเลย
แป๊บนึงคนโทรมาแม่อุ้ยสวยจริงแม่แบ่งให้ลูกสาวหลานนิดนึงก็พอ
สวย มันจะอิ่มหรือ
แกบอกแกเอานิดเดียว
เอ อ แม่ที่แบ่งให้สักลังหนึ่ง
หูยสวยจริงเนาะแม่เนาะเนื้อแน่นอ่ะ
สวยสวยเนื้อแน่นเนื้อฟูเนื้อมาก มังคุดฝาย อะไรที่มาเกินมังคุดฝายแล้ว
นั่นล่ะมาจากใต้เด้อ
<laughs> มาจากใต้นะมาจากตรังนู่นน่ะ อ้าว
พอแล้วแกกินง่ายๆ
อืมมันจะไม่อิ่มมันดิ
พอ
ฮะ
แกบอกแกเอานิดเดียว
อืม โอ้นิดเดียว
จ้ะไม่ต้องผูกดอกเดี๋ยวแกก็คงไปกินเลยมา อ้าวขอบคุณเด้อพี่หนึ่ง
<laughs> อ้าว ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหนึ่งเด้อให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลูกเด้อ บาย